ราคาหุ้นของบริษัทโรงกลั่นน้ำมันในตลาดหลักทรัพย์ ช่วง 6-7 วันทำการก่อน ตกลงมาอย่างหนัก ไล่มาตั้งแต่หุ้นที่ตกลงหนักมากที่สุด ตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 คือหุ้นท็อป ซึ่งตกลงจาก 60 บาท 75 สตางค์ ลงมาเหลือเพียง 49 บาท 50 สตางค์ หรือลดลง 18.5% ใน 6 วันทำการ โดยการตกลงหนักในช่วง 2 วันแรกก็คือวันที่ 10 และ 13 และตกลงหนักมากยิ่งกว่าในช่วง 2 วันสุดท้ายคือวันที่ 16 และ 17 มิถุนายน ที่ตกลงมาประมาณเกือบ 10% ใน 2 วัน หลังจากที่มีข่าวว่ารัฐบาลจะขอคืน Windfall Profit หรือเงินกำไรส่วนเกิน ที่เกิดจากค่าการกลั่นที่สูงขึ้นเป็น 10 เท่าของโรงกลั่นน้ำมันทั้งหมดในประเทศไทย หุ้นโรงกลั่นที่ตกลงมาแรงรองลงมาก็คือ BCP หรือบางจากที่ตกลงมา 16.4% ใน 6 วัน และ 10.7% ในช่วง 2 วันสุดท้าย โดยเฉพาะในวันที่ 17 มิถุนายน 2565 ที่ตกลงมาถึง 9.3% ในวันเดียว เนื่องจากเป็นที่แน่ชัดว่ารัฐบาลคงจะจัดการให้ทุกบริษัทจ่ายเงินจำนวนมหาศาล คิดเป็นเงินประมาณกว่า 20,000 ล้านบาทในช่วง 3 เดือนข้างหน้า ซึ่งอาจจะทำให้กำไรของหลายๆบริษัทในปีนี้ลดลงถึง 30-40% จากที่คาดการไว้ หุ้น SPRC ตกลงมาประมาณ 15% ในช่วง 6 วัน และ 11% ในช่วง 2 วันหลัง ขณะที่หุ้น ESSO ตกลงมา 10.8% และ 11.6% ตามลำดับ ทั้งๆที่หุ้นทั้งสองตัวมีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ซึ่งในอดีตรัฐไทยขอความร่วมมือให้โรงกลั่นเสียสละกำไรให้กับรัฐบาลในช่วงปี 2008 ถ้าจำไม่ผิด โรงกลั่นทั้งสองต่างก็ปฏิเสธ เพราะผู้บริหารคงคิดว่าการจ่ายเงินโดยไม่มีกฎหมายรองรับ นั้นเป็นการกระทำผิดต่อผู้ถือหุ้น ผู้บริหารของบริษัทยังคงยึดหลักบรรษัทภิบาลระดับสากล ที่ว่าการนำเงินของบริษัทไปใช้ โดยไม่ได้เกี่ยวกับการทำธุรกิจแบบนั้น ถ้าจะทำก็ต้องขออนุญาต หรือขอมติของผู้ถือหุ้นก่อน อย่างไรก็ตาม นักลงทุนในตลาดหุ้น ก็คงคิดว่ารอบนี้บริษัทอาจจะทำแบบเดิมไม่ได้ จึงเทขายหุ้นอย่างหนัก หุ้น 2 ตัวสุดท้ายก็คือ IRPC ตกลงมา 13.9% ใน 6 วัน และ 8.8% ใน 2 วันหลัง ส่วนหุ้น PTTGC ตกลงมา 10.3% และ 5.4% ตามลำดับ เหตุผลที่ตกน้อยกว่าตัวอื่นๆก็คือ ทั้งสองบริษัทมีธุรกิจการกลั่นน้ำมันน้อยกว่าธุรกิจปิโตรเคมี ผลกระทบที่ต้องจ่ายเงินให้กับรัฐจึงน้อยกว่า คำนวณอย่างคร่าวๆแล้วในช่วง 6 วัน Market Cap หรือมูลค่าตลาดของหุ้นที่หายไปรวมกันของหุ้นโรงกลั่นทั้งหมด ลดลงถึงอย่างน้อย 66,000 ล้านบาท และถ้าคิดเฉพาะ 2 วันหลังที่เกิดจากผลกระทบของเรื่องการเรียกเงินจากโรงกลั่นอย่างชัดเจน ก็ทำให้มูลค่าของหุ้นโรงกลั่นโดยรวมลดลงไปถึงไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านบาท หรือมากกว่าเม็ดเงินที่รัฐจะได้จากโรงกลั่นใน 3 เดือนถึง 2 เท่า และนี่ก็ดูเหมือนว่านโยบายแทรกแซงกำไรของหุ้นโรงกลั่นนั้น มองในแง่ของตัวเลขทางการเงินรวมของประเทศ ไม่คุ้มค่า แต่ที่จริงแล้วการแทรกแซงทางธุรกิจ โดยไม่มีกฎหมายรองรับ หรือกฎเกณฑ์รองรับโดยรัฐนั้น มีต้นทุนที่มากกว่าเรื่องของเงินมาก ต้นทุนที่ว่าก็คือ ชื่อเสียงที่จะเสียหายในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ ที่ประเทศต้องการจะดึงให้มาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก โดยเฉพาะสำหรับนักลงทุนที่จะเข้ามาในอนาคต เหตุเพราะว่านักลงทุนจะไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โดยเฉพาะในกรณีที่รัฐบาลอาจจะประสบปัญหาบางอย่าง หรืออาจจะคิดว่านักลงทุนกำลังเอาเปรียบ เช่น ทำกำไรมากเกินไป และเข้ามาแทรกแซงการดำเนินงานของกิจการ ซึ่งทำให้การดำเนินธุรกิจเสียหาย ดังนั้นนี่จะเป็นความเสี่ยงที่เรียกว่า regulatory risk หรือความเสี่ยงที่เกิดจากการควบคุมธุรกิจของรัฐ ที่อาจจะทำให้บริษัทเสียหาย ดังนั้นต่างชาติก็จะพิจารณาว่าแต่ละโครงการจะคุ้มไหม ถ้าเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เปรียบกับการลงทุนในที่อื่น อาจจะมีการเถียงว่าเราบังคับไม่ได้ แต่ขอความร่วมมือ ให้ธุรกิจช่วยเหลือรัฐ หรือตอบแทนคืนต่อสังคม ในยามที่ได้กำไรมากกว่าปกติ และประชาชนกำลังยากลำบากกับราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมาก แต่นี่ก็ควรจะมีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าโรงกลั่นมีกำไรมากกว่าปกติมากจริงหรือไม่ เหตุผลก็เพราะว่าค่าการกลั่นก็เพิ่งเริ่มปรับตัวสูงขึ้นไม่นาน ในขณะที่ก่อนหน้านั้นก็ขาดทุนมาอย่างหนักและค่อนข้างนาน การได้กำไรมากขึ้นกว่าปกติในช่วงนี้ก็อาจจะถือว่าเป็นการชดเชยให้ธุรกิจโรงกลั่นพออยู่ได้ในระยะยาว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ค่าการกลั่นก็อาจจะลดลงมาได้ในไม่ช้า ซึ่งจะทำให้ธุรกิจขาดทุนได้ และถ้าถึงวันนั้น รัฐจะช่วยชดเชยเม็ดเงินคืนให้หรือไม่ ข้อเท็จจริงที่ว่าธุรกิจโรงกลั่นนั้นไม่ใช่ธุรกิจที่ดี หรือทำกำไรได้ดีในประวัติศาสตร์ระยะยาวนั้น แทบจะไม่ต้องพูดถึง และนั่นทำให้การขยายตัวของกำลังการกลั่นทั่วโลกตกต่ำมายาวนาน ว่าที่จริงในอีกสัก10 ปีข้างหน้า โรงกลั่นก็คงจะทยอยเลิกด้วยซ้ำ เหตุเพราะว่าการใช้น้ำมันอาจจะน้อยลงไปมาก อานิสงส์จากรถไฟฟ้าและพลังงานทดแทนอย่างอื่น และถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็อาจจะยิ่งประสบปัญหา เพราะจะไม่มีใครอยากลงทุนเพิ่มประสิทธิภาพ และรักษากำลังการผลิต เพื่อให้มีกำลังการกลั่นเพียงพอต่อความต้องการ จนกว่าคนจะเลิกใช้น้ำมัน ในด้านของบริษัทมหาชนที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เองนั้น เราก็ต่างบอกว่าทุกฝ่ายต้องพยายามทำให้เกิด Good Corporate Governance หรือการดูแลและควบคุมบริษัทต้องได้มาตรฐานและโปร่งใส ทุกอย่างควรมีเกณฑ์ที่ดีและตรวจสอบได้ ผู้บริหารต้องรับผิดชอบต่อผู้ถือหุ้น เช่นเดียวกันกับการรับผิดชอบต่อสังคม และกติกาต่างๆอย่างชอบธรรม รัฐหรือผู้คุมกฎฝ่ายอื่น รวมถึงตลาดหลักทรัพย์ และกลต.ก็จะต้องทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างแก่ฝ่ายอื่นๆทั้งหมด ไม่ควรที่จะมีใครสามารถใช้อำนาจ หรือแม้แต่บารมี ที่จะทำให้คนอื่นทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่เหมาะสม คนอาจจะบอกว่าเราเคยทำมาแล้ว แต่ผมคิดว่าถึงเวลาที่ประเทศไทย และโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย จะต้องเคลื่อนไปข้างหน้า ผมเองไม่ได้คิดที่จะต่อต้านเรื่องการจ่ายเงินของโรงกลั่น เอาแค่อยากเห็นว่าบริษัทเรียกประชุมผู้ถือหุ้นก่อนได้ไหม